สวัสดีครับ พบกับ PoRWasuMaru กันอีกแล้วนะ กับช่วงเล่นยังไงให้เละนะฮะ กับเกม Bayonetta นะครับ EP ที่ 7 กันแล้วนะ เฮ้ยกดผิดเลยกู
Bayonetta.
นะฮะเกมนี้ พูดตรงๆว่า อย่าไปหวังอะไรกับการเล่นเก่งๆนะครับ ดูไว้เพื่อสมเพชผม หรืออะไรอย่างนี้เป็นพอนะฮะ EP 7 แล้วนะเว้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
You really want to make a deal with the devil?
แม่งานนี้บอกเลยนะฮะ
Relax. I'm just fucking with you.
อยากจะเดียวกับปีศาจแล้วกูไม่มีอะไรจะเดียวแล้วครับมึงดูเงินกูก่อนครับ ไม่เหลืออะไรแล้วฮะ 13,000นี่ซื้อของยังไม่ได้นะแต่ว่าขอลองซื้อเทคนิคได้เผื่อมีโอ้โหดูบึงขายกูเฮ้ยมี 15,000 ไว้อะไรวะ 15,000 มี 15,000มึงกูก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีบ้าบอเอ้ย นะฮะ Deal with the Devil อ่ะ ซื้อของหนักกันแล้วกันไปจบครับ บอกแล้วฮะเล่นอย่างกากๆเล่นยังไงให้กากครับเล่นอย่างกูนั่นแหละนะ EP 7 แล้วนะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ลุย เนื้อเรื่องถึงไหนแล้วว่ากูก็จำไม่ได้แล้ว ลงมายังทุ่งหญ้าสวรรณาครับ รถจะปลิวจะผ่านคือช่างแม่งนะฮะเจ๊กูเดินไปอย่างนี้เลย มาอันนี้เหมือนสนามบินเนอะใช่ไหมคือไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วลืมไปแล้วโอ้บาโยเนต้าที่รัก มึงคุยกับลมเหรอวะอ๋อไม่ใช่ เป็นดวงตาที่งดงามมาก ตลอดเวลาที่ช่วงเวลาที่ผ่านมา เธอยังคงมั่นใจโอ้มีมือเป็นนิ้วมาถึงมึงก็เอาแล้วเหรอ Auditio Temperantia นะฮะโอ้โหชื่อมึง เท่จัง
I feel like a fucking celebrity in this town.
ฉันรู้สึกเหมือนเป็นดาราที่เมืองนี้เลยนะโอ้โห มีรถไฟโผล่มาด้วย หัวเราะครับไอ้เหี้ยนี่หัวเราะครับ หัวเราะ แล้วไงต่อ
See that?
นั่งอยู่นี่แล้วครับเห็นไหม
Everyone rushes at me like crazed fans.
ใครๆก็ดูเหมือนบ้าคลั่งไปกับฉัน
They still haven't figured out that I don't give autographs.
ยังไม่ได้ตระหนักรู้เลยนะว่าฉันไม่ถ่ายรูปนะ นี่ก็เล่าถึงเรื่องประวัติศาสตร์นะว่าวันสิ้นโลกมาถึงอย่างงุ่นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเช็ดแว่นครับไม่ได้แคร์เลยฮะมีเป่าแว่นด้วยอันนี้แว่นเฟนดิป่ะอ๋อไม่ใช่นะฮะ ดูลูกอมด้วยอะ แล้วน้องเขาเจ๊เราขี่ตัวอะไรฮะกริฟฟอนนะฮะ เรามีเป้าหมายในการปลุกชีพบ้าบอคอแตกอะไรออกมานะฮะแต่ต้องใช้ชีวิตของ เธอในการ
I'm not much for the talkative types.
เสียสละนะครับ ไม่ใช่คนประเภทชอบพูดนะ
How about we have a little fun instead?
เราไม่มามันกันหน่อยมา หนึ่งระเบิดดัง
You did plan on having fun with me, right?
บุ้มครับ
There'll be plenty of time for pillow talk afterwards.
โอ้ลูกกระจอก มันคือตัวนี้เหรอเนี่ย แทนที่จะมาเสียเวลา พูดคุยกันมาสู้หน่อยดีกว่าไหมโอ้โหจับหางมาครับดูไว้ครับว่าบายอจะเก่งได้ครับเฉพาะตอนนี้ครับตอนที่กูไม่ได้เล่นเนี่ยนะโอ้โห ยังไงดีฮะยังไงดีฮะ โอ้โหแล้วเจ๊มันโหดมากทำไม เอาละ โอ้โอ้มียิงมียิงมึงโอ้โหมึง มียิงมียิงยิงเอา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 โอ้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 น่ากลัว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  เอาตุ้มตั้มมาก่อนตุ้มตั้มก่อนเอามีเสียหลักมีเสียหลักยิงสิครับยิงสิครับโอ้ปลาหมึก โอ้โหโอ้โหโอ้ตาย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 ไปไหนไปไหนละไปไหนละกูไปไหนละกูไปไหนละกู ตกพื้นเลยเหรอโอ้โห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  เดี๋ยวก่อนทางไหนวะ ไปหาเขาทางไหนได้บ้างฮะอ๋อมันมาหาเองครับขอบคุณครับ นิ้วมันเริ่มลอกนิ้วมันเริ่มลอกยิงต่อยิงต่อยิงต่อ มาแล้วครับมาย้ายมาย้ายที่มาย้ายที่มายิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว ทำไมเจ๊เราเก่งขึ้นวะกูได้อะไรมาเนี่ย ทำไมเราเจ๊เราเก่งขึ้นหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนตอนนี้ทำอะไรได้บ้างครับ โอ้โหไอ้เหี้ย โหดจังกับเพื่อน ยิงต่อครับ ฟัน โอ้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  เลือดไม่ลดเลยไอ้เหี้ยนี่ยังไงฮะยังไงฮะ อ๋อเราต้องฟันมือมันให้ปล่อยมือโอ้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 หลบได้หลบได้หลบได้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเพื่อนยังไงต่อ หรือว่ายังไงวะ อ๋อมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ วิ่งสิครับใช้ตีนเสือวิ่งครับเอาเลยเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแล้วยังไงอีกยังไงอีก นี่ไงตรงนี้ไง โอ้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 อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกเอาอีกเอาอีกเอาอีก ฟันจ้วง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 โอ้โหแหกครับแหกไคลสแม็กแล้วมาครับระบำเริงระบำสตรีเพศ เรียกใครมาเนี่ย เดี๋ยวเรียกใครมาก่อนเอาใครมาครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห แล้วยังไงอีกฮะ500 600 700 800กิกะตันดึงแขนขาดไปแล้วหนึ่งข้างเป็นไง อันนี้แนวลูกมั่วครับบอกแล้วเล่นกากๆอย่าหวังอะไรจากกูฮะอย่าหวังอะไรจากกู อู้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 นิ้วมึงลอกแล้วนิ้วมันลอกแล้วนิ้วมันลอกแล้ว ฟัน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 โอ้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 มี ยังไงดียังไงดียังไงดี แหมบาดเจ็บหนักอย่างนี้ต้องเติมของหน่อยนะฮะไม่ได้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 โอ้ item เรามีตั้งเยอะ เหลือเบอะ เหลือบานเบอะครับมาเจอกูต่อ กูกำลังมัน โอ้ปล่อยมือแล้วปล่อยมือแล้วปึ๊บอีเวทมาเอาแล้วมึง วิ่งสุดใจครับแอนแอนโอ้โอ้มีลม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 แอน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 โอ้มีลมมีลมมีลม อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอุ้ย หมัดรัวครับโอ้เรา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  หมัดรัวหมัดรัวรัวหมัดรัวรัวหมัดรัวรัว ไคลแม็กแล้วมาครับเริงระบำครับแหก ถ้าแหกที่คาด ดึงแขนมันให้ขาด จัดไปลูกพ่อ โอ้โหจ้วงทองครับจ้วงทองแล้วเงยหน้ามา800ที่กระตันขาดไปอีกหนึ่งครับเหลือแต่ตัวแล้วมึง มา ตรงนี้ใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้สิฮะโอ๊ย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 ไม่ได้วะ ตรงนี้ไม่ได้เหรอวะหรือยังไงฮะ นี่ต้องตรงนี้ ขาดไปอีกหนึ่งครับโอ้โหเอวเคล็ดแล้วเอวมันเคล็ดแล้วเอวมันเคล็ดแล้วอีกด้านอีกด้านอีกด้านอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่นี่ โอ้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 มีตัวโจมตีมีตัวโจมตีแหมอย่างนี้ต้องเติมอย่างนี้ต้องเติมเติมใหญ่แม่งไปเลยเติมใหญ่แม่งไปเลยลุยต่อครับผม แตกไปอีกหนึ่งครับ เอวมึงเคล็ดแล้ว ไม่เหลือเฮียแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มาโอ้โหเน้นๆครับโอ้ แตกไปอีกหนึ่งครับโอ้ดิ้นรนสิมึงดิ้นรนสิมึงดิ้นรนละสิมึงเหลือแต่หน้ามึงแล้ว อุ้ยหน้ายื่นมาด้วย <laughs> อ๋อโอเคมากูยิงก่อนเลยอย่างนี้อย่างนี้ต้องยิงครับอย่างนี้ต้องยิงหลบสิครับหลบสิครับหลบสิครับ โอ้มีกรีดร้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแต่กูหลบได้ว่ะโอ้โอ้โอ้มีลมมีลมมีลม โอ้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 มีลมมีลม เอาละครับเอาละครับ วิชไทม์อย่างนี้เข้าทางกูเลยหน้ามึงแหกไปแล้วอุ้ยแดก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 หลุด เตะหน้ามึงอีกทีนึงเอาสิมึงเอานอนอย่างนี้เข้าทางกูเลยโอ้โหนอนเป็นเดือนเลยมึง จ้วงเอาให้ครับ ฟันยันพ่อมึงเลยนี่แน่ โอ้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 หลบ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  ต้องตายสิฮะอย่างนี้ต้องทรมานต้องทรมานมาแล้วโอ้โหเรื่องระบำครับ หอมกลุ่นจากเตาครับ ยังไงดียังไงดีมึง โอ้โห นี่สตาร์แพลตินัมนี่หว่าต่อยรัวๆครับ ตูมแหกหน้าแหกครับหน้าแม่งบุบเข้าไปเลย เละครับจบหรือยังจบหรือยัง โอ้โหหมดสภาพนะมึงอ่ะ หมดสภาพเลยนะฮะ ร้องลั่นครับท้องฟ้าใสสว่างหอมหวนครับ โอ้โหโอ้โห เละครับงานนี้มึงเละเฮ้ยงานนี้กูสู้ได้เว้ย อุ้ยกูมีลูกน้องด้วยเหรอเนี่ยนี่
All done?
เจ็ดจบหรือ ยัง
Well, let me give you back your toy then.
เอาของเล่นแกกลับคืนไปนะ เหวียงมาโอ้โหแล้วมึงเหวี่ยงพอดีกับรถบรรทุกครับ ล้มดังปึ้ง โอ้ล้มซะไม่มันเลยอะล้มไม่อ๋อยังไม่จบยังไม่จบเอาลูกปั้นเยี่ยวใส่ครับ โอ้หน้าเขาทุเรศมาก เขาพูดถูกดวงตาของเจ้า นั้น เยี่ยวใส่ตากูอีกโอ้ไม่ใช่นะ โอ้เป็นน้ำมันเฉยครับโอ้โห จุดไฟด้วยส้นตีนนะแล้วอ้าวน้ำดับ เขินเลย เขินเลยน้ำมันไม่ติดยิงแม่งเลยจบครับโอ้โหแล้วยิงเข้าสวนโอ้โหสวนกระเจียวน้องเขาครับสงสารน้องครับโอ้โหหน้าเบี้ยวเลย เรียบร้อยครับมีอะไรจากนรกดึงไปครับ จูบิเลียส ขอ ด้วยแห่งเทพผู้สร้างจูบิเลียส ขอให้มาเล่นงานเจ้าอะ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 โอ้โหแข็งแรงขนาดนี้ ใครเป็นผัวคุณนี่สงสารแย่เลยฮะ โดนตบทีนี่หน้าแหกครับ นึกถึงอดีตขึ้นมาครับ ไม่มีอะไรฮะ
Bugger. And I didn't make any time for pillow talk.
ฉันเลยไม่มีเวลาไปคุยก่อนนอนเลยเนี่ย อ่ะแล้วไอ้นี่คืออะไรฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายมึงเกือบตายตายจนได้โถเอ้ยลูก อ้าวเจ๊แจนครับ ชื่ออะไรวะลืมไม่เล่นนานลืมชื่อไปแล้วเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ครับ จบแบบงงๆเลย จบ chapter 7แบบงงๆเลยฮะ ได้บลอนมาครับ ได้บลอนมาดีแล้วฮะนี่เล่นแบบ มั่วสุดๆแล้วนะ โอเคครับเป็นไปตาม chapter แต่ก่อนจบ chapter เราขอเล่นเกมนี้ก่อนนะ Angel Attack นะ ยิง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  มองหา แล้วก็ยิง ตูม ตูม เล็งก่อนเล็งก่อนไอ้เชี่ย เออ เออ headshot สิไม่โดนอีก เหลืออีกนัดเดียว ยิงให้สวยๆ เรียบร้อยฮะ เราสามารถ ทำอะไรได้บ้าง ไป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 ซื้อแค่นี้แหละ โอ้ได้กันหนึ่งเหรอ ไม่ได้แล้วนี่หว่า ไป exchange นะครับ เรียบร้อยครับ มาจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไปต่อซีซั่น8ทุยซีซั่น8แล้ววะต่อตอน 8 ได้ในตอนหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของเราเล็กๆนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะฮะกระทิงดำนะฮะกับช่อง PoRWasuMaru นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใน EP ที่ 8 นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
กด Subscribe กันด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็กดกันไว้ก่อนแล้วกัน มันต้องมีสักอันที่ชอบแล้ววะ อย่าลืมนะครับ PoRWasuMaru